3 ข้อเสียนะคะที่ถ้าคุณสร้าง personal brand ไม่เป็นนะคะ ข้อที่ 1 คือเรื่องของการที่คุณจะใช้เวลาเยอะมากในการเติบโตบนโลกออนไลน์ เพราะคุณจะมัวแต่หลงทางอยู่ไปหาความรู้ยังไม่ลงมือทำยังเก่งไม่พอนะคะ แต่คุณลืมไปว่าท้ายทั้งหมดแล้ว หน้าที่แรกของคุณคือการทำให้คนรู้จักหน้าคุณคนรู้จักชื่อของคุณก่อนและ ข้อที่2นะคะ ถ้าคุณยังให้คนไม่รู้จักชื่อ ไม่รู้จักหน้า เรื่องของการจดจำคุณได้นี่ลืมไปได้เลยค่ะ ยากมากนะคะ เพราะคนบนโลกออนไลน์มันหลากหลาย จนคนแทบจะฟีดกันเป็นวินาทีแล้วนะคุณ เขาจะไม่มีทางมารอที่จะทำให้รอให้คุณมานั่งแนะนำตัวในแบบที่น่าเบื่ออยู่นะจ๊ะ แล้วข้อที่3นะคะ เมื่อไหร่ที่2ข้อนั้นไม่มีข้อที่3คือคุณสำเร็จช้าแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ ยังไงนะ3ข้อนี้คุณต้องรีบกลับไปเช็คตัวเองเลยว่าเฮ้ยฉันตกหลุมพรางอะไรอยู่ มัวแต่ไปนั่งเรียนอยู่แล้วไม่ทำหรือเปล่า หรือมัวแต่ยังไม่ได้สร้างชื่อตัวเองกับหน้าตัวเองให้คนรู้จัก แต่มัวแต่ไปนั่งจดทฤษฎีเพื่ออยากจะเป็นคนที่เก่งที่สุดแล้วออกมาสอนผู้คน อยู่หรือเปล่า ยังไงฝากไว้นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โดนใจกดไลค์กดแชร์ให้ครูแม็กซ์ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ วันนี้ครูแม็กซ์ไปก่อน บ๊ายบาย